แล้วมาทำไมกันครับเนี่ย
นี่จะไปเรียนต่อที่บางกอกค่ะ
กรุงเทพใช่ไหมฮะ
เฮ้ยคนนี้ไปเรียนต่อที่บางกอก
นั่นแหละเขาเรียกกรุงเทพครับ
เนี่ยคุณไม่มีความรู้คุณมาเถียงดิฉันนะคะ
แม่อย่ามัวแต่เถียงกันเลยเดี๋ยวผมไปสอบไม่ทัน
สอบเข้ามหาลัยไหนอีกฮะ
สอบที่กรุงเทพครับเข้าจุฬาครับ
มออะไรลูกมออะไรนะลูกที่หนูเรียนอะ
มอเต็มกัน
โอ้ โหความรู้เยอะ
ครับผมเยอะมากเลยครับ
โกนๆออกซะบ้างนะครับ
ครับผมบัวผันไม่ต้องร้องไห้นะฉันแค่ไปเรียนจ้ะ
ไม่อยากให้เอ็ดเวิร์ดไปเลยอะ
เดี๋ยวใครชื่อบัวผัน
ลูกสะใภ้ค่ะ
นี่บัวผัน
บัวผัน
ค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ
Ever ever
เอสเวิร์ด
น่าสงสารเด็กเนาะ
เขาน่ารักจะตายเด็กๆชอบดูเอ็ดดี้
โอ้
เขาดูเอ็ดดี้
ผีน่ารัก
ใช่มันจะพูดแต่ถ้าพูดตอแต่ใช่ไหม
ชีวิตมันต่อแต่นะคุณแม่
เนี่ยคือดิฉันก็รู้สึกว่าเขาอ้อนค่ะเขาอ้อนไม่เหมือนเด็กคนอื่น
แล้วตอนไม่สบายนะฮะเขาเสียง
หนูไม่สบาย
เนี่ย
คิดไปคิดมาแล้วมันต่อแต่
นี่เดี๋ยวตอนติดเตียงเขาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้ววันนี้มาซื้อรถใช่ไหมครับ
คือจะมาซื้อรถให้ลูกไปเรียนค่ะ
รุ่นนี้ขับดีๆมากเอางี้เดี๋ยวผมไอ้เมย์
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณผู้หญิงจะซื้อรถให้คุณผู้ชายใช่ไหมคะ
คุณผู้ชายไหนลูกฉัน
ขอโทษค่ะ
อย่าไปอำลูกค้าสิสายเสยอะไรก็เก็บให้มันดีสิลูกหลวง
เห็นหน้าอะไรลูก ว้า แน่ แน่
น้องชาย เมียน้องชาย เอาเมย์เอ้ยแนะนำดีๆอย่าไปล้อเล่นลูกค้า
แนะนำรถรุ่นนี้เลยค่ะ
เอาอย่ายืนอย่างนี้สิลูก แค่นี้ก็พอบังพี่นุ้ย บ้านี่
ถามจริงตอนพี่ตั๊กใหม่ๆคุณอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหเอวอย่างกับมดตะนอย
เหรอ
เอวนี่คอดเลย
แล้วพอผ่านไปปั๊บทุกวันนี้จากมดตะลอยไปไง
โอ้โหอย่างเครื่องซักผ้า
เห็นแล้วก็หมดอารมณ์
จัดซะ
ยำเกี้ยวยำเกี้ยว
บัวผันแม่ถามอีกคำหนึ่งลูกไหนๆหนูเขาจะไปเรียนต่อแล้ว
ค่ะ
หนูรักเอ็ดเวิร์ดลูกแม่ไหมลูก
โอ้รักมากเลยค่ะคุณแม่
รักสุดหัวใจไหมลูก
สุดหัวใจจำได้ไหมคืนนั้นอะ จำได้ไหม
ยังไง
จำไม่ได้
คืนนั้นที่พระจันทร์เต็มดวง
ครึ่งเสี้ยวเลยไง
หลังไม่เต็มดวงหลังกองฟางอะจำได้ไหม
อุ้ย
อ๋อวันพระจันทร์เต็มดวง
เริ่มจะจำได้
ใช่ค่ะ
พอหนูเงยหน้ามองพระจันทร์แล้วหนูก็แปลงร่างใช่ไหมลูก
เป็นหมาป่า เนี่ย ไอ้โจบ้าว่ะ
ไม่ใช่โรแมนติกอยู่
ไม่คืนนั้นอะที่ฝนเพร่วพราวอะ
ฝนตกพรำๆ
ฝนตกพรำๆค่ะ
เขาฝรั่งไม่ค่อยรู้
อ๋อที่ฝนตกพรำๆอะค่ะ
ฝนตกพรำๆแล้วเป็นไง
ที่มันปล่อยลงและพี่เอาฟันพี่อะมาบังฝนให้หนูอะจำได้ไหม
โอ้เป็นกันศาสตร์
ใช่ค่ะ
นี่จะบังฝนให้เขาอีกแล้วเหรอ
อ้าวแอบได้
เห็นยืดเอาฟันยื่นออกมา
บัวผัน
เก่งลูก
ค่ะ
รักลูกแม่ไหมลูก
รักมากเลยค่ะคุณแม่
หอมแก้มลูกแม่ให้แม่ดูสิลูก
ขอบคุณมากลูก
เอ็ดเวิร์ด
มูลูกไหนแม่
ขอบคุณมากแม่มาลูก
รัก
อิจฉากูหลายๆคน
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี